สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่โรงเรียนนะคะ ก็มีอาหารมากินตลอดเวลานะคะ เจด้าเอาวันนี้นะคะ เจด้า กินเต้าหู้นมสดนะคะ เป็นของครูพี่แป้งนะคะ สั่งได้ที่แป้งวรารัตน์นะคะ ภาษาอังกฤษ อร่อยอ่ะ มันหอม ดูเต้าหู้สิ ใช่ เวอร์วันมาก แบบอีนี่พี่น้อง ถ้ากินเย็นๆนะมันจะยิ่งอร่อยมาก ถ้าเย็นกว่านี้มันจะอร่อย หนูต้องพูดดิ ว่าออก